สวัสดีเพื่อนๆและพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของพระมหาสมปองหรือว่าพระอาจารย์มหาสมปองครับ ที่มีพวกเปรตชิงเกิดมานะครับ และไอ้พวกเปรตที่เกิดมาแล้วมาแย่งส่วนบุญกับประชาชนพี่น้องชาวไทยนะครับ และมาแย่งส่วนบุญกับพระมหาสมปองนะครับ ผมจะพูดถึงคลิปนี้โดยตรงไปถึงไอ้พวกเลียรองเท้าประยุทธ์หรือว่าเลียควายของประยุทธ์นะครับ หรืออมของประยุทธ์ก็แล้วกันง่ายๆเลย ผมพูดแล้วผมไม่เกรงใจหรอกครับ ถ้าพี่น้องชาวไทยคนไหนหรือว่าพวกเสงี่ยมคนไหน จะเอาไปฟ้องประยุทธ์เชิญตามสบายนะครับ ผมไม่ว่านะครับ อยากจะถามว่า พระมหาสมปองกับพวกเสงี่ยมทุกคนเนี่ย เป็นคนกันไหม ทำไมพระมหาสมปองพูดไม่ได้ ทำไมเหรอครับ พระมหาสมปองไม่ใช่คนเหรอครับ หรือว่าท่านเป็นเทพ ถ้าท่านเป็นเทพแล้ว พวกเสงี่ยมและประยุทธ์ควรจะฟังพระมหาสมปองเทศน์หน่อยนะครับ ถ้าท่านเป็นถึงพระอรหันต์แล้ว พวกคุณต้องฟัง แต่ถ้าเขายังเป็นคนอยู่ พวกคุณก็ต้องฟังหูไว้หูบ้าง ไอ้เหี้ยพวกมึงก็แหม ใครว่าประยุทธ์ไม่ได้เลยนะ แม่งว่าปึ๊ดแม่งพวกมึงเลียเลย ยิ่งกว่าหมาเลียหมากินขี้ซะอีก ไอ้พวกหมาขี้เรื้อนเนี่ย แม่งกินขี้ยังช้ากว่าพวกมึงอีก พวกมึงไวกว่าไอ้พวกหมาขี้เรื้อนอยู่ข้างถนนกินขี้นะ แม่งพวกมึงไวกว่าอีก คลิปนี้ฝากโดยตรงไปนะครับ พวกเงียและไอ้พวกที่เลียไข่ประยุทธ์นะครับ ว่าทำไมพระมหาสมปองพูดไม่ได้ ท่านก็เป็นคนนะครับ ท่านยังไม่สำเร็จพระมหานะครับ เข้าใจไว้ซะด้วย เรื่องของพระมหาสมปองเนี่ย ผมก็เห็นด้วยนะครับ ว่าท่านควรที่จะออกมาแล้ว เพราะท่านก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกัน ทั้งท่านยังเดินดิน กินข้าวแกงเหมือนกับพวกเราเหมือนกัน เขายังมีลมหายใจอยู่เหมือนกัน เขายังฟังเสียงคน ยังรู้เรื่องภาษาคน ยังเข้าใจอยู่ หรือพวกคุณคิดว่าเขาไม่ใช่คนแล้ว หรือว่าเขาเป็นพระมหาอรหันต์แล้ว ถ้าเขาเป็นพระอรหันต์ พวกคุณก็ต้องเข้าใจไว้ซะด้วยว่าต้องฟังเขานะครับ เชื่อฟัง ไม่ใช่ต้องฟัง ต้องเชื่อฟังเลยนะครับ ว่าพระมหาสมปองท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ยิ่งต้องเชื่อฟัง แต่ถ้าพวกคุณคิดว่าพระมหาสมปองยังเป็นพระคนธรรมดาเดินดินทั่วไป พวกคุณก็ต้องฟังไว้บ้าง ควรจะเอาไปคิด ถ้าสมควรที่จะเอาไปประยุทธ์มาใช้งานกับประชาชน พวกคุณก็คงจะต้องเอาไปคิด แต่ถ้าพวกคุณไม่คิด และพวกคุณเอาไปแค้น เคียดแค้นพวกคุณทั่วไปเนี่ย และเอามาตรา 112 เนี่ยมายัดเยียดใส่หัวชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะ ผมว่าสักวันหนึ่งพวกมึงไม่ตายดีหรอก บอกตรงเลย เอาครับ คลิปนี้ขอฝากไว้ครับ ให้แก่เพื่อนๆ และพี่น้องชาวไทยทุกคนทั่วไปนะครับ ขอบคุณมากครับ